อ่ะ จ้าโอ้โหย ใจเย็นลูกใจเย็น ค่ะ อิ่มหนำสำราญก็ยังกรี๊ดเนี่ย เป็นไงบ้าง นะคะฉันยืนฉันมาตั้งแต่บ่ายโมงยังไม่มีใครกรี๊ดฉันเลยนะเออ เป็นไงคะหล่อหรือเปล่า สวยหรือเปล่า ฉันตกขอบโลกไปเลยค่ะตอนนี้ นะคะสวัสดีน้องๆเดอะสตาร์ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าทักทายทีละคนเลยใครกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมตั้มครับผม
สวัสดีค่ะเชอรีนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะแบมบี้ค่ะ
สวัสดีครับบูนครับ
อ่า <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยเป็นไงบ้างคะมาถึงนานหรือยัง
ครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ่านะคะได้กินอาหารหาดใหญ่หรือยังเอ่ย
ตั้งแต่เช้าแล้ว กินแล้วครับผม
กินแล้วอะไรบ้าง
อ่ามีแกงส้ม
กุ้งเสียบ
ใช่ป่ะแกงส้มปลาแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบ
เอ
ครับผม
อ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีในการสัมภาษณ์นะคะเหล่าเดอะสตาร์ทั้งสี่ท่านที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะแล้วบอกได้เลยว่าทุกท่านมาด้วยรอยยิ้มมาด้วยความสนุกสนานและจะตอบคำถามที่ดิฉันถามให้เหล่าเหล่าแฟนคลับได้รู้ในในลักษณะนิสัยของเขานั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ใจเย็นใจเย็น อยากให้ถามใครก่อน เออถูกแล้วโอ้ยเดาถูกนะเนี่ยต้องถามพี่ตั้มก่อนนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะนะ
ครับ
เริ่มเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่าค่ะคุณตั้มคะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะหลังคว้าตำแหน่งเดอะสตาร์เก้ามาครองชีวิตคุณตั้มเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม ก็รู้สึกก่อนอื่นต้องบอกรู้สึกดีใจก่อนนะฮะแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่
ค่ะ
เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับน่ารักจริงๆครับผมขอบคุณมากๆส่วนชีวิตเปลี่ยนไปยังไงนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เปลี่ยนไปมากครับเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเกิดมาเดินไปไหนไม่เห็นจะเคยมีคนกรี๊ดสักที วันนี้ฮะมีกำลังใจดีๆที่คนแบบส่งมาให้ด้วยเสียงกรี๊ดขอดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับผม นี่คือกำลังใจที่ดีของพวกเราเดอะสตาร์จริงครับ
อ่ะ โอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะคะอย่างที่เห็นป้ายไฟคุณตั้มนะคะแล้วก็คำถามต่อมาเลยอยากให้คุณตั้มค่ะร้องเพลงท่อนฮุกแล้วจินตนาการว่าเนี่ยมีแฟนฉันมาในงานวันนี้ด้วยหรือว่าจินตนาการเป็นหนูก็ได้อ่ะ
ได้ครับ อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นนะ
ได้ได้ได้
เออ
ให้ทุกคนครับผม
ให้ทุกคน
ได้ครับ
อ่าจัดไปค่ะท่อนฮุก
ฉันรู้แค่ฉันจะรัก รักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ ได้เท่าที่ฉัน รัก เธอ ขอบคุณครับ
โอ้โห เพราะมากนะคะ ในอัลบั้มว่าเพราะแล้วเนี่ยร้องตัวจริงยังเพราะกว่าอีกเลยคุณตั้ม
ขอบคุณครับ
นะคะ แล้วก็อยากถามว่าเพลงเดียว เพลงแรกในชีวิตอย่างเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ ตอนที่เข้าห้องอัดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแบบสวิวสยิวอะไรอย่างงี้ปะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆฮะ
อ่าค่ะ
แล้วจริงๆเพลงนี้สำเร็จได้จริงๆแล้วเพราะว่ากำลังใจจากแฟนคลับหลายๆคนนะครับที่ส่งกำลังใจมานะฮะแล้วก็ช่วยเชียร์มาตลอดเพลงนี้บอกเลยว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ว่า
สำเร็จได้เพราะพวกคุณจริงๆขอบคุณมากครับ
โอ้ยทั้งหล่อทั้งหน้าตาดีทั้งคารมหวานมากนะคะว่าทำไมแฟนคลับคุณตั้มถึงจะเยอะแบบนี้ เอาละค่ะขอบคุณคุณตั้มสำหรับคำถามในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและตอนนี้ค่ะเรามาคุยกันถึงของคุณเชอรีนกันบ้าง
ค่ะ
เออ <laughs> นะคะคุณเชอรีนคะตอนนี้มาคุยในส่วนของเรื่องเพลงของคุณค่ะทั้งสวยทั้งเก่งนะกับเพลงที่บอกว่าจี๊ดจ๊าดมากเลยกับเพลงบอกตรงๆรักจังเลยอ่าที่กำลังฟินมากอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เอ็ม
ค่ะ ค่ะ บอกตรงๆรักจังเลยค่ะ ค่ะ
วี ก็เพิ่งปล่อยด้วยกระแสดีมากๆเลยดิฉันแอบเต้นทุกวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงป่ะคะ
จริง
โอเคค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างกับกระแสเพลงนี้คะ
ปลื้มค่ะ ปลื้มมากเลยที่มีคนชอบเพลงเราเยอะขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็มีคนเต้นตามหรือว่าเอามาล้อเอามาอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วท่าเต้นท่าไหนที่บอกว่าฟินเลยอ่าพี่อยากจะฟินบ้างสอนหน่อยได้เปล่า
ก็ ได้ค่ะ
จัดมาอ่ะขอเพลงหน่อยค่ะ
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบยอยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอิน
อ้าวแฟนคลับเต้นด้วยสิคะ ไม่เต้นเลยไม่ขยับเลย
อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา
อ่ะ โอ้โห
นี่แหละที่รอมานานเธอมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
ฟินไหมคะน้องๆฟินไหมคะ ไหนฟินยังไงทำท่าไงเวลาฟิน
ดูน้องดูดูน้องทำยากครับ
ไม่ไม่ค่อยมีพื้นที่ค่ะ ไม่ค่อยมี
อ๋อไม่มี
ไม่ค่อยมี
พื้นที่
พื้นที่
พื้นที่ครับ
นะคะไม่อยากแย่งซีนเชอรีนด้วยนั่นเองค่ะนะคะแดนกันสนุกแล้วนะคะมาต่อกันอีกคนเลยนะคะกับคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าคว้าดาวมาแล้วก็ได้ดั่งฝันในปีนี้ด้วยความพยายามของเขาค่ะคุณบูนค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอยากให้พูดถึง อ่า อยากให้พูดถึงเพลงแรกในชีวิตอ่า
ครับผมเพลงแรกของผมชื่อว่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมครับเนื้อหาก็จะประมาณว่าคนที่เหงาๆเศร้าๆครับแต่ว่าวันหนึ่งเจอคนที่น่ารักเข้ามาเติมเต็มชีวิตก็อยากจะ
อ่า
ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้มีความสุขมากๆครับ
โอ้ จ้ะ ค่ะ คิดนานไหมคะ
คิดไม่นานครับผม
คิดจากใจเมื่อกี้
ก็เจอปุ๊บก็คิดออกเลยครับ
สุดยอดค่ะ
ผมนึกว่ากุ้งสุธิราชเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมครับ
<laughs> นี่เกนี่เก
เฮ้ยทำไมว่าพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ชมชมพี่พระเอกเลยนะเออ
โอ้
ค่ะและคำถามต่อมาเลยนะคะอยากถามว่าคุณบูลเนี่ยประทับใจอะไรในเพลงนี้บ้างนะคะ
ครับผมผมก็เป็นคนชอบเพลงป๊อปอยู่แล้วฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นจังหวะที่ชอบ เนื้อหาก็เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาบวกๆครับก็คิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตรงกับผมแล้วก็เนื้อหาเพลงก็ใช่เลยเป็นเนื้อหาที่เหมือนเราพยายาม
ใช่เลย อืม
พยายามฝึกแล้วก็แบบ
ค่ะ
พยายามเป็นภาพที่ดีกว่าเดิมที่พี่กรรมการจะได้เลือกเราอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างตรงครับผม
เออ นะคะแฟนคลับบูลได้คำตอบไปแล้วนะจ๊ะ ไหนขอเสียงเออนะคะเอา